วิธีตรวจสอบสิทธิ์นะครับ เงินดิจิทัลเฟส 2 มาแล้วนะครับ แอปทางรัฐนะครับ วิธีตรวจสอบเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ผมเอาข้อมูลมาให้ดูแล้วเพื่อนๆ
I was busy thinking.
มาจ้าเฟส 2 มาแล้วนะครับ เบื้องต้นนะเพื่อนๆก็ Google นะครับ แล้วก็ พิมพ์ว่าตรวจสอบสิทธิ์เงินดิจิตอลเฟส 2 นะครับ ก็จะเจอเว็บต่างๆมากมายนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปดูได้นะครับ แต่ว่าผมเลือกเปิดของทางสนุกนะครับ ข้อมูลของสนุกค่อนข้างครบครันนะครับ ขออนุญาตสนุกด้วยนะครับ ก็คือมาดูกันนะครับ ข้อมูลตรงนี้เลยนะครับ วันที่ 22 มกรานี้นะครับ 22 นี้นะครับ รัฐบาลนะครับ จะเปิดให้เราตรวจสอบสิทธิ์นะครับ เงินดิจิทัลเฟส 2 นะครับ ผ่านแอปทางรัฐนะครับ เพื่อนๆ ใครที่เคยลงไว้ตอนนู้นนะครับ แล้วก็ช่วงเนี้ยถึงเวลาละที่เราจะมาตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ในกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ กลุ่ม 60 ปีขึ้นไปนะ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ญาติของใครที่เกิน 60 แล้วก็ลงทะเบียนไว้ตอนนู้นนะครับ ก็ให้เข้ามาตรวจสอบสิทธิ์ดูว่าได้สิทธิ์หรือเปล่านะครับ เงิน 10,000 บาทนะครับจำนวน 3,023,492 คนนะครับ จะมีญาติเราอยู่หรือเปล่านะครับ ต้องมาลองตรวจสอบดูนะครับ วิธีตรวจสอบนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าแอปทางรัฐก่อนนะครับ แอปทางรัฐนะแอปทางรัฐนะครับ แล้วก็กดปุ่มตรวจสอบสถานะนะครับ เพื่อนๆที่มีแอปอยู่ก็ลองกดตามนะครับ ผมไม่มีภาพประกอบซะด้วยสิ ก็เป็นแอปทางรัฐก่อนนะครับ แล้วก็กดปุ่มตรวจสอบสถานะนะครับพอกดตรวจสอบปุ๊บนะครับ ระบบจะขอนะครับเข้าถึงข้อมูลนะครับ และขอยืนยันเบอร์โทรศัพท์ของเราก่อนนะครับ เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนนะครับ ให้กดปุ่มยืนยันข้อมูลนะครับขอเบอร์ไป OTP ไปนะครับกรอกเบอร์โทรเห็นไหมครับนี่แล้วก็กดรับรหัสทาง SMS วงเล็บ OTP นะครับ ก็ทำตามขั้นตอนที่มันขึ้นหน้าจอนั่นแหละเพื่อนๆ แล้วก็กรอกรหัส OTP แล้วก็กดปุ่มยืนยันโทรศัพท์มือถือนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มอนุญาตนะครับ ให้แอปนะครับเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลและนะครับ ระบบจะแสดงนะครับผล นะครับเป็นสถานะในการรับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงิน 10,000 บาทนะครับ digital wallet นะครับ ก็คือนะครับมันจะมีสถานะอยู่ 3 แบบนะครับ ก็คือ ขั้นตอนที่ 3 คือนะครับ ระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่ 3 นะ สถานะอยู่ในขั้นตอนที่ 3 คือตรวจสอบสิทธิ์อยู่นะ แต่ถ้า อยู่ใน 4 นะครับ ขั้นตอน 4 คือคุณไม่ได้รับสิทธิ์คุณอดนะครับ แต่ถ้าอยู่ในขั้นตอนที่ 5 คือได้รับสิทธิ์ตามที่นะครับโครงการนะครับเขากำหนดมาว่า เราผ่านนะครับ ก็จะได้ 10,000 บาทนะครับ ก็ กดรับสิทธิ์นะครับ หลังจากรับสิทธิ์ก็ มาเช็คดูนะครับว่าสิทธิ์ของเราเนี่ยที่กรอกไปตอนนู้นน่ะมันอยู่ในขั้นตอนที่เท่าไหร่นะครับถ้าเป็น5คือได้3คือตรวจสอบอยู่4คือไม่ได้นะครับประมาณนั้น แล้วก็คุณสมบัติก็อันนี้ก็คงไม่ต้องอ่านเนาะเพราะว่าเพื่อนๆก็ได้ทำการกรอกไปแล้วตั้งแต่ตอนนู้นแหละอันนี้ไม่สำคัญแล้วนะครับอยากดูก็เพื่อนๆก็ลองอ่านเพิ่มเติมเอาเดอร์แล้วก็นี่ตารางการจ่ายเงินนะครับ รอบเก็บตกซ้ำ3รอบนะครับถ้าจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายไม่สำเร็จในครั้งแรกจะมีการดำเนินการจ่ายเงินซ้ำนะครับรีทายให้แก่กลุ่มเป้าหมายดังกล่าวจำนวน3ครั้งได้แก่รอบจ่ายซ้ำครั้งที่1นะครับ28 กุมภาพันธ์นะครับผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนภายในวันที่25นะครับ ครั้งที่2นะครับวันที่28 มีนานะครับแล้วก็ผูกพร้อมเพย์วันที่25เหมือนกันนะครับแล้วก็ครั้งที่3จ่ายวันที่28 เมษายนนะครับผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนภายในวันที่23 เมษายนนะครับเพื่อนๆอ่านเพิ่มเติมดีกว่า Google แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับนี่ตรวจสอบสิทธิ์เงินดิจิทัลนะครับก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆสามารถอ่านเพิ่มเติมได้นะครับแต่ว่าหลักๆวันที่22นี้ก็คือเข้าไปนะครับเข้าแอปแล้วก็กดดูสถานะว่าเราอยู่สถานะที่เท่าไหร่3นะครับอยู่ระหว่างตรวจสอบ4ไม่ได้แล้วก็5ได้นะครับก่อนหน้านั้นก็นะครับ OTP เข้า แอปให้ได้ก่อนนะครับตามที่เขาระบุไว้นั่นแหละนะครับขอให้ได้ขอให้โดนทุกคนแล้วก็เดี๋ยวฝากพิกัดนะครับ สนับสนุนช่องผมได้นะเพียงแค่ซื้อสินค้านะครับที่มันขึ้นตะกร้ามานะครับเดี๋ยวผมแปะพวกอุปกรณ์กีฬาให้ของแท้ให้นะครับแล้วก็แบรนด์อื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับคลิปนะครับก็จะมีเป็นถ้าเป็น Lazada ครับมันจะไม่สามารถปักตะกร้าได้ก็จะมีเป็นลิงก์ที่ผมแปะให้มีอะไรบ้างนะครับมีพวกซื้อของนะครับแล้วก็มีพวกสมัครนะครับขออภัยสมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับมีหลายใบเลยนะครับสมัครตอนนี้มีแถมกระเป๋าได้สิทธิ์เยอะแยะมากมายนะครับสมัครได้เลยนะผ่านลิงก์ผมแล้วก็ขอสินเชื่อบ้านออนไลน์นะครับ ขอสินเชื่อรถนะครับซื้อประกันรถยนต์นะครับแล้วก็ช้อปปิ้งไอทีมือถือนะครับอุปกรณ์กีฬาแล้วก็ช้อปปิ้งห้างดัง C1 B2S Top Makro Big C มีหมดเลยนะครับไม่อยากไปห้างก็ช็อปผ่านลิงก์ผมได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับอย่าลืมไปเช็คสิทธิ์ครับวันที่22ครับ